ใส่รองเท้าเร็วๆ สบายดีพี่น้อง รอไอ้บ่าวแน่ ไอ้บ่าวไปไม่ทันเลย สบายดี FC ที่ฮักแพงสุขุสุคน สุหม่องสุบ่อน สบายดียามแลงๆ พี่น้องเอ้ย หลังจากที่ขึ้นมาแต่ขนข้าวขนน้ำ ลุงเพิ่นบ่อยู่ว่าซั่น บรรดาหลานๆ เพิ่นก็สิพาไปกันไปเกือปลาให้ลุงเด้นี่ คอยเด้อลูก คอยเด้อ เจ้าข้ามได้บ่เนี่ย ลอดพื้น ลอดพื้น เจ้านะลอดพื้น <laughs> สวัสดีค่ะ น้องน้ำบ่ะ หลานๆ เพิ่นโทรจะไปใกล้งัวแม่ลูกอ่อนนะลูกเด้อ มันชนเนี่ยนะ อีมุมนะ บรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ย ฝนก็สิมา พอฝน โอ้ย ฝน อย่าไปใกล้มัน คือบ่มาทางพี้ คือมาทางพี้ มาทางพี้ อย่าไปใกล้งัวแม่ลูกอ่อนนะ มาทางพี้ ไวๆ อีเทน อีแคน มาเร็ว อย่าไปใกล้มัน งัวแม่ลูกอ่อน อย่าแล่น อย่าแล่น อย่าวิ่ง อย่าวิ่ง อย่าแล่นลูก มันโดดมาชนนั่นนะ เจ้ามุมนะ มุ้ย มันดื้อแท้ๆ นะ เจ้ามุมขี้ดื้อ เจ้ามุมขี้ดื้อ จ้ะ ไป มาก่อนลูก เอา มา มาเกือปลาไว้ นู่นไก่ป่านู่นน่ะ ไก่ป่าเข้าป่าแล้วนั่น ไก่ป่าใครอ่ะ นี่ไก่ป่านะ นั่นไง ไก่ป่า ทำไมมันหูแท้
ตอนที่หนูเล่นนะกับไอ้นี่
จ้ะ
หนูเล่นน่ะ ขาเนี่ยหนูเป็นไรไม่รู้ กระโดดไปปุ๊บ
อ้าว
มันก็เจ็บดิ ตอนนั้นขาเป็นอย่างเงี้ย
เอาวานดีๆ วานดีๆ วานดีๆ ลูก โอ้ ปลาเพิ่นหลายเด้อพี่น้องเอ้ย ปู๊โธ่ ปลาเถอะ <laughs> เออ ค่อยๆ วานลูก ค่อยวาน อย่าพาวานไว เออ นั่นแหละ โอ้ย
ตอนนั้นเมื่อวานหนูมากับ
โอ้ เห็นฮอตโตเนาะ
แล้วเจอปลานิลตัวใหญ่
เจอปลานิลตัวใหญ่ด้วยป่ะครับ โอ้
ปลาแล้วมันใหญ่นะ
โอ้ย ฮอดบ่ฮอด ฮอดน้ำ ให้มันฮอดน้ำหน่อยเด้อลูกเด้อ โยนไปไกลๆ หน่อย จ้า เออ เอา ลูกๆ หลานเกือปลาให้ลุง เอา โยนให้มันฮอดน้ำเด้อ
ตัวนั่นสิ
นู่นๆ มา มันแล่นมาแล้วนะ มันวิ่งบ่ <laughs> มันแล่นมาวังอย่างไวเลย
โอ้ ไอ้แคนในมือ
เออ โอ้โห อย่าลงมาใกล้เด้อ อย่าตกหนองเด้อ น้ำเลิกเด้อเนี่ย โดย น้ำเลิกเด้อเนี่ย จมเลยได้เนี่ย พี่มาว่าทั้งพี่นะครับให้มันได้กินหลายๆตัวเทื่อตัวน้อย เทื่อตัวน้อยมันมาบ่ทันนะนี่
มันมีลูกด้วยต่อ
พี่มาทางนี้ด้วยครับ
ปลาด้วย
นี่มายืนตรงนี้พี่เทน นี่
นี่ให้มันเห็นด้วย
ให้มันลงน้ำเนี่ยเด้อวานน่ะเด้อ บ่แม่นมันอยู่โคกได้อยู่โคกมันกินบ่ได้เด้
ไอ้ตรง
นี่มายืนทางนี้ก็ได้เนี่ย
มันรอกินอ่ะ
ไหนอะ
ไอ้ตรงโน้นอ่ะทางด้านขวาแล้วน่ะ
มันรอกินบ่
ใช่
อ่ะ
นะนอกแค่มันรอกิน
เอาวาน เอาลง
ดู
น่าโอ้โห ตกเลย
ดูดินี่ลูกปลาเอาไปแล้ว ว่ามันกินอะไรมันเยอะ คนเยอะ เฮ้ยรองเท้ารองเท้า
อ้าว <laughs> รองเท้าสิตกแล้วเอ้ากิ้งลงอยู่ เอาไปทางนั้นแน่ครับ ระวังระวังอย่าลงใกล้อย่าลงใกล้เดี๋ยวตก เดี๋ยวตกสระเดี๋ยวตกสระน้ำลึกนั่นเนี่ย ระวังงมหอยนะ
เอา เขาจะหมอยยังไง
ก้นขี้พู <laughs> ก้นขี้พู
เมื่อกี้ งงหอย
<laughs> ระวังนะเบิร์ดแล้วว่าพี่เทนปุ๊บไปทางปุ๊บไปทางมุมปุ๊ทางมุมปุ๊บไป อย่าแล่นอย่าแล่นอย่าตก
มันต้องเหลือให้พวกนั้นด้วยนิดนึง เหลือให้พวกนั้นด้วย
เออเหลือไว้ให้สระนะบ่
น้อยมันกระปองบอกเอาไปขายบอก
โอ้กินเบิร์ดไว้เลยพี่น้องเอ้ย
เยอะไปเลย
สิมีปลานิ่นแน่เพิ่นว่า ปลานิ่นแน่ปลาอิหยังแน่หลายแนวอยู่
มีคน
จังมาจากทงพี่น้องเอ้ยเพิ่นละลงเนี่ย บ่แม่น30 40ทงผมบ่ ยินแว่วๆอะไรรับพุ่นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ30-40ทงก็โอ้หลายร้อยตัวอยู่เด้เนี่ย
เก็บกระป๋องอีกคนนะ
อย่าไปที่ละไปเกลือป่าน้องซาตัวผู้ไป พอแล้วพอแล้ว เอา ไปพี่เทนไปเกลือซะนะไป โอ้ ดู ระวังตกน้องน้ำระวังตก
เอาอันนี้
เออ โอ้กินเบิดไวอีหลีเนาะ เออข้าวเดียวหนึ่งพี่น้องเอ้ย
อะไรปลาอยู่แถวนั้นน่ะ นี่ไงลูกปลา
แป๊บเดียวอิ่ม หมด มันต้องเอาขี้วัวให้มันกินด้วยพี่เทน จ้ะ ลูกกบ
ลูกออส
ลูกกบใช่ไหม
ใช่ ปะ
ไปเกลือซาน้อยไป ไปน้องแคนไป
เอ้ย
อ้าวเหยียบขี้งัว
ใครเหยียบที่หัว
<laughs> น้องเทน <laughs> พี่เทนเหยียบงัวเต็มตีนเลย
เอาไปดม
<laughs>
อ่ะมินี่เอาไป
เก็บไว้เก็บไว้สะสมไปขาย
ลูกก็มีนะ
จ้า
ต้องอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวจะเอาให้
เดี๋ยวมาสงกรานต์เดี๋ยวไอ้บ่าวเอาตังค์ให้ไปซื้อขนม
อะไรตัวนี้ก็ชนเหรอ
มันบ่ชนดอกมันมีลูกน้อย
มันยานมันยาน
มันยาน
แต่ไอ้แคนบอกมันชน
มันชนบ่แคนอย่าไปใกล้มันอย่าไปใกล้มัน
ใกล้มันแล้วมันชน
เอออย่าไปใกล้มันมันหิวมันชนเด้
ไม่ตอนนั้นหนูเข้าไปใกล้มันแล้วมันถอย
จ้า ไป อยู่จะไปใกล้มัน
มันก็กลัวมันหลุดหรือเปล่ากลัวเกินมันก็จะ
อ๋อลุงศิลป์ปล่อยมันมาจาก อ่ะบ่ทันนิดหน่อยดอกพี่น้องเอ้ย ฝนก็บ่ดูคึมมาอีกแล้วพอ ทำไมมันคึมแหงแท้พี่น้อง สระนี่ก็บ่ร้ายไปได้ดอกคือทรง เพราะว่าน้ำ บ่โดนพี่น้องเอ้ยจะหน่อยน้ำก็แห้งแล้วน้ำ น้องบ่เลิก น้องตัวนี้เป็นน้องบ่เลิก สระนี่บ่ค่อยเลิกปานใด โอ้มากินดีคือกัน เออ แม่เรามาเกลือน้ำอ้ายไหมลูก วานออกไกลๆลูก เออ เออ โอ้โห โอ้
โอ้ยปลามันยังน้อยอยู่ได้นะ
ปลายังน้อยนี่
มันสิกินหมดบ่
เบิด อย่าแต่มันน้อย
วันหนึ่ง มันกินหมดแล้ว วันนั้นเอามาเท แล้วหมดมันกินหมด
อย่าแต่มันน้อยโพด โอ้ยุบยิบยุบยิบอยู่ น้องสระนี่คือสิบ่ใหญ่ซ้ำอันสระเมื่อกี้นี่ดอกพี่น้องเนาะ สระนี่คือสิตัวน้อยกว่าสระนั้นอยู่ ว้า ดีอยู่ยังลงน้ำหมด กลัวมันจะเหี่ยแล้วไอ้บ่าวอะ ปลาบ่ใหญ่น้องนี่แต่เก้าบ่น้องนี่แหละปลาตัวใหญ่
ขึ้นแล้วนะเอาไป
ถือเอากระถางนั่นลูก
เอาไปอีกแคน
ถือเอาถือเอา
แคนเป็นคนเอาอาหารปลามา
เอามาเก็บเอามาเก็บ
ตอนน่ะเขาเห็นยังก็บ่ฮู้เลยนี่นะคือเขียดตาปะ
ไม่ใช่แล้ว
มันเป็นสีเขียวตะกี้ตอนน่ะข่อยเห็น
มันตัวสีเขียวบ่ ตัวใหญ่เยอะ
ทำนี่
โอ้ จะเขียดตะปาดเลยนั่นน่ะ
กินเลย ไปหาเก็บกระป๋อง เอา
อ้าวถือดีๆ
ไอ้แกคนเอาไป นี่เก็บแค่นี้ ไป พาไปไหม
โอ้ไผสูงกว่ากันเนาะ
เห็น
เทนสูงกว่าหมู่บ่ต่อมาเด้
เจ้าไอ้สูงกว่ากู
ต่อมาเด้ ต่อมาไผสูงไอ้น้ำบ่
ไม่รู้
อยู่เฮียงกันด้วย
มีรังแตนไหมอ่ะเอาไหม
เออมันซ้ำกันคือหนูว่าแหละ น้องมินนี่น้อยกว่าหมู่พี่น้องเอ้ย
หนูป.2แต่
จ้า
เคนป.3หนูยังสูงกว่าเคน
จ้า จักปีแล้วไอ้แคนจ้านะ
แป
ฮะ 9แหละไอ้น้ำเด้ ไอ้น้ำ8ไอ้แคน
พี่เดนกี่
ไอ้แคน
10
เทน10บ่
ใช่พี่เดน10
เทน10 ปี น้ำ 8
พี่เดนป .4
มิน7
ไอ้แค่8
แคนกับ8
นี่ปื้มจะป.3 เฮ้ยระวังกินไม้ถูกนะพี่เทน
เออระวังระวังพี่เทนลงมาลงมาเดี๋ยวแม่หนูสิให้นะลงมาลงมา อุ้ยเนี่ยพี่น้องจะขึ้นมันยังผม
เก็บปัง
ไปไปไปหาเก็บกระป๋องขายเอาเงินผม
ได้มากคุณเจ้ากระป๋องมาตอนนั้นหามานี่เดี๋ยวจะพาไปวิ่ง
ไป เก็บมาเลยเดี๋ยวบ่าวมาขายให้ เอาไว้สำนีก่อนพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ได้เนาะขอบุญขอบคุณหลายๆพี่น้องปองไปเบิดสุขสุขคน ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนสำหรับคลิปนี้ก็สำบายดีสำบายดี